ALAMA PRODUCTION.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ thefacethailand ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาเข้าสู่ episode สุดท้ายกันแล้วค่ะ โดยเรามาถ่ายทำกันที่ Dream World ค่ะ โดย finalwalk นะคะ เราจะถ่ายทำกันที่เมืองเทพนิยายที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะว่าทั้ง3 mentor จะมี skill ในการโพสท่าและเดินแบบกันเพียงไหนเราติดตามชมกันเลยค่ะ และเนื่องจากวันนี้นะคะ mentor ไอติดภารกิจค่ะ จึงได้รับเกียรติจาก mentor เนมมาแทนค่ะ
สวัสดี
หนึ่งสองสามการแข่งขันเริ่มณบัดนี้
ได้รับกลิ่น
และวันนี้นะคะได้รับเกียรติกรรมการมาจากเจเป็ดนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์แห่ง
ค่ะ
ALAMA PRODUCTION ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โดยการเดินแบบวันนี้นะคะ เราจะดูจากท่าค่ะ ท่าที่สวยงามนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะเจเป็ด
ดูจากว่าใครเหมาะสมที่จะเป็น The Face ที่สุดนะคะ ทั้งหน้าตาส่วนสูงรูปร่างน้ำหนักด้วยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ และเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ นั่นคือการประกาศ thefacethailand ค่ะ
และผู้ชนะในวันนี้นะคะ ทีมแม็กค่ะ
รับมอบดาบ พิมพ์รับมอบดาบ
มอบดาบค่ะ มอบดาบ
เชิญค่ะ ต้องดึงพร้อมกัน หลบไปค่ะ
ยิ้มค่ะ มองกล้องค่ะ
ฉันห่วงฉัน ห่วงของฉันคืนฉันไม่เคยแย่งของคนอื่น
รายการหน้าไม่มีตั้งค่ะ ของ mentor ตั้งนะคะ เดินมาไม่ตรงจังหวะเลยค่ะ แล้วตอนหมุนมีเซด้วยค่ะ ก็เลยพลาดไปนะคะ ของ mentor เนมเหรอคะ เดินดีค่ะ มีความมั่นใจนมเด้งมากเลยค่ะ แต่ว่าผิดจุด mark ไปหน่อยค่ะ แล้วก็ฟันมันจะเฉาะกล้องนิดนึงอะค่ะ เดินสวยค่ะ strong แบบ แพงมากเลยค่ะ แล้ว full turn เป๊ะมากค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับ แรงเชียร์แรงใจของทุกคนก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดตลอด1 ปีที่ผ่านไปแล้วเจอกัน thefacethailand ซีซั่นหน้า
ซีซั่นหน้าไม่มีแล้วนะคะ
เดี๋ยวคอยดู พวกที่เล่นเกมเป็น เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู คอยดู เดี๋ยวกูจะเล่นให้ดู
ไม่พอใจเหรอคะเรื่องของมัน
ก็ถือเป็นผลตัดสินของกรรมการแม็กจะไม่พูดอะไรครับ จะเล่นอะไรก็เล่นไปจะเล่นก็เล่นจะเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะนะ ผมนี่กูสัก EP หนึ่งได้ปะ
รายการหน้านะคะ เป็นรายการตะลุยแดกค่ะ
เจ๊เป็ดพาชิมนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะพาไป
ชื่อรายการ
พบกับอาหารมากมายหลากหลายชนิดที่ทำให้รูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ
ดารารับเชิญด้วยดารารับเชิญทุกวีค
แล้วก็จะมีดารารับเชิญทุก EP เลยค่ะ ติดตามกันนะคะ ALAMA PRODUCTION ค่ะ
ในใครมิวสิกวิดีโอแฟชั่นอ่ะ
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายเร็ว ย่อมึงมาย่อย่อได้ตลอดได้ตลอดย่อ
จบแล้ว ย่อย่อ
มึงยืนที่ติดตามกันมาตลอดหลาย EP ก็ขอบคุณพี่ๆโปรดิวเซอร์ช่างภาพช่างตัดต่อทุกคนที่ สละเวลา
แหมอีดอกก็พูดได้มึงชนะนี่ EP สุดท้ายแล้วก็ อยากฝากทุกคนว่า 089487นั่นแหละติดต่อได้ คุยงานได้ อยากมีผัว
สละ